บรรยากาศยามเช้าทุกคนว่า
เอฟ ซี เอฟ ซี
วุ่นวายแต่ขายดี เอฟ ซี ป่ะ เอฟ ซี คือฮูจักฮูจักไอ้เหรอไม่เหรอ ปุดา เกาหลี
โห
ฮู
เห็นเจ้าอันเป็นชายใช่ปะ
ใส่ใส่
หน้ากันจัง
ฮะทำช้างเหรอโอ้ เห็นตอนไหนตอนสวนทางกันออกมาเหรอหรือจังไหน
เห็นเห็นในคลิป
เห็นในคลิปอ๋อนึกว่า เป็นเตะบอลนะ เพื่อนเป็นผู้สาวหรือเป็นผู้บ่าว ก็คือย่างคือแท้ฮะ เป็นคนสวยหรือเป็นคนหล่อ
เป็นคนงาม
คนงามเนี่ยนะวะอย่าไปว่าให้เขาแม่เอ้ย
อ่านนุ่มเนี่ยทางแนบ
มันเป็นคนงามบ่ มอไหน
มาสอง
มาพิมพ์มาสัมภาษณ์เนี่ย โอ้ย <laughs> มสองชื่อหยังชื่อหยัง
คือครับ
ฮะ ชื่อหยัง
คือครับ
พาบ
โดย
พาบบ่ปะ
ครับ
ปากคือว่ายากนะ นี่ทุกคน ผู้สาวมาซื้อน้ำปั่นยามเช้า บ่พากันหนาวเหรอฮะ บ่พากันหนาวเหรอ
หนาว
หนาวหากิน อ๋อ จอกเข้าได้นี่อันอันนี้จอกเข้าได้ จอกห้า อันนั้นเด้น้ำปั่นเด้ปั่นเด้ จอกห้าจอกเจ็ดปั่นก็ได้ อืม หนาวจนสั่นก็ยังกินคือเก่าเนาะคำของมัก ยังเบากินยังนะฮะ มากยังนะ บ่ฮู้ไหวบ่ผิดหรอ มากอีหยังอันนี้
ตั้งแต่ขนม
ขนมเหรอไหว มันเป็นหมากเลย มันคือหมากอีหยัง อ๋อหมากกันเสื่อมพุทราเสื่อมไม่เหรอ อืมใช่ปะ ตัวเฮียนอยู่ในเมืองพุ่นนะ อ่ากระเป๋าเพิ่นกระเท่ขนาดจะสิขาดเลยนี่เบิ่งโอ้ยบ่แม่นขาดแล้วนี่
หมูป่า
หมูปาด คือมาคือแพงกันแท้หมูก็ได้ เออคน มันจึ้งอยู่นี่ผู้สาวหลายแฮงพุ่นน่ะ ผู้สาวน้อยหลายแฮง ซื้อน้ำปั่นแล้วก็ไปเฮียน ไอ้เข้าเข้าโรงเรียนได้ปะนี่
แม่หาที่คนละถ่ายอีเป็ด
อันนี้ผู้สาวมาแต่ไส
มาแม่มาซื้อก่อน
อ๋อ
มันเมื่อเลยมาบ่ซื้อมาซื้อซะก่อน
อันนี้หาลูกแม่ค้าเหรอ ไม่เหรอ
ใช่
นี่
บ่
ฮะมันไหนสะ
นักเรียนเลยก็
อ๋อนักเรียนอ๋อบริการตัวเองเลย
ค้าเลยยังเป็นเบี้ยอยู่
ฮะแม่ค้ายังอื่นก็
รู้ไหมคะยังเป็นเบี้ยอยู่นะ
อ๋อยังเป็นเบี้ยจักคนเลยเจ้า
สาม
เลยสามละ
เออชองชอง
ปะคือว่ายังเป็นเบี้ยสะ
แล้วยังบ่ใหญ่
อ๋อยังบ่ใหญ่
หากัน
แล้วผู้สาวหลายเนาะหานี่เนาะ หลายได้นะ อ๋อ
นะนี่คือสาวลายนี่คือสาว
มีแต่ผู้สาวเนาะบ้านนี้เนาะโรงเรียนนี่เนาะ ถ่ายรูปหน่อยนะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
ได้ลูกแม่ค้าเลย
ใส่รูปไหมคะอันนี้ผู้ใหญ่เหรอนี่
หายอยู่จ้าเนี่ยเราจะหาย
อันนี้ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ป่าจกเอาเลยหรือกินยังจกเอาเลย
บอกว่า
<laughs> ป่านี่เหรอกำไรอ่ะ ฮะ กำไรหรือขาดทุนนี่
ลุก
ผู้ชายสองคนเลยบ่
ผู้หญิงหนึ่ง
ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้น้อยบ่
นั่นแหละ
อ๋อนั่นบ่ผู้หญิง ยังบ่ได้เรียนอยู่
เงียนไปแล้วนั่นก็ไปนั่นพ่อแหละ
อ๋อ
บ่อยู่เฮือนเอาอยู่เลยบ่ได้
อาบน้ำบ่นี่ฮะหัวกับอาบน้ำหัวเปียก ไปโรงเรียนบ่นี้ปอใดแล้ว
อันนั้นลูกก็จะถามอนุบาลยัง
ปออนุบาลหยัง อนุบาลสองเนาะ อยู่ในคุ้มทุกคน เออถ่ายเล็กน้อยไปโรงเรียน นี่เก็บภาพบรรยากาศยามเช้า มาฝากทุกคนเบิ่ง บ่าวน้อยวัยรุ่น มาโรงเรียนแล้วก็ออกมาออกมาซื้อหยัง ออกมาซื้อน้ำ ว่ามีแต่คนหล่อๆเฮ้ย มอใดนี่
มสอง
มสองโอ้คัดหน้าตา ผู้สาวก็คือกันย่างออกมาย่างออกมาซื้อ แต่ว่าทางเขาเจ้ากว้างมากเลยนะทุกคนทางแบบแบบเผื่อขยายมากเลยนะน่าจะประมาณ แปดเมตรหรือเปล่า ทางอันนี้ฮะมันกว้างมากเลย ป่าขายดีขนาด เมื่อไหร่จักจอกเนี่ยเจ้า ฮอดร้อยเหรอ ขายดีแท้ ว่า เหมือนมอได้เจ้า
มหนึ่ง
มาหนึ่ง มาหนึ่งน้ำเดียวบ่นี่ก็ได้ อ๋อขายดีแฮงทุกคนแป๊บแป๊บแป๊บเบิด ขายเบิดมื้อนี่ ว่า แต่ว่า ขนมมีแต่ขนม ร้านโอ้นี่อันนี้อันนี้เป็นขนมขนมไทยนี่ขนมไทย ขนมไทยเหรอ มีสี่สี่อย่าง อันนั้นเป็นขนมเวียด กับของลาว นี่ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวประตูความเขาจะออกไปออกไป เฮ็ดยังอยู่พ่อบ่อ้ามเฮ้ย พ่อบุออกมาสิแต่เฮือนนะ เป็นขาวง่าย
มาลูกเบิดขนมห่อที่สองแล้วได้นี่ <laughs> บ่ไปง่ายนี่เบิดสิบห่อได้นี่ผู้ใดเอาอีก เอาอีก <laughs> เอาขนมนี่แน่ ป่าเลือกเอาเลยลูกแม่ค้านี่สุดยอด <laughs> เป็นลูกแม่ค้านี่ก็ดีเนาะ เลือกเอาเลือกเอาเลยอยากได้อย่าง
อ่ะอ่ะจะมาจับไปโมยค่ะ
<laughs> เอาเบิร์ดแล้วผู้ใดกินขนมหลายแห้งมาก มากไปแล้ว <laughs> บรรยากาศยามเช้าทุกคนป่ะ
เอฟ ซี เอฟ ซี
วุ่นวายแต่ขายดีเอฟ
เป็นคุณ
ซีป่ะ
เป็นคุณ
เอฟ ซี คือฮูจักฮูจักไอ้เหรอ ไม่เหรอ ปุดา เกาหลี
หู
ฮู
เห็นเจ้าอันเป็นใช่ใช่ปะ
ใส่ใส่
งานสร้างเหรอ
<laughs> ฮะทำทางเหรอโอ้ เห็นตอนไหนตอนสวนทางกันออกมาเหรอหรือจังไหน
เห็นเห็นในคลิป
เห็นในคลิปอ๋อนึกว่า เป็นเตะบอลนะ มี เอฟ ซี นำ คน ของสาวกิน นมเหนียว สาวน้อย อันนั้นมันกิน กรณี กรณีกับปีกไก่บ่ <laughs> ป่ายังออกมาเรื่อยๆ เป็นขายยังไง ป่าผู้สาวน้อยยังออกมา ยังออกมาเรื่อยๆ สองร้านนี่คือเลือกเลยเลือกแบบเข้าร้านไหนก็ได้ ปานได้สิได้ไปหมอนี้ปานได้สิได้ไปโรงเรียน ข้าพ่อพ่ออยู่ไหน ฮะ อยู่เทิงไหน เป็นครูปะ อ๋อ ว่านมเหนียวอีหลีนมเหนียว นมเหนียวนี่เจ้าเคยเฮ็ดเองบ่
แม่แหละ
ปรุงเอง
เองเอง
อืม
ทำงานจากวัน ไอ้
ไปแล้วบ่ผู้สาว ไปแล้วบ่ <laughs> หมดตอบไปแล้ว เข้าโรงเรียนเข้าโรงเรียนทางนี้ทางนี้สะดวกสุดเพราะประตูอยู่ไกลทั้งพวก แต่ว่าส่วนมากเข้าทางนี้
ลาได้ได้นี่ได้
อืม โอ้ จักห่อแล้วนี่ห้าห่อแล้วเด้อนี่
พอเลยบอกพวกผมจ่ายเงินรถ
สี่หรือห้าห่อ
หกแล้ว
<laughs> หกแล้วบ่
เช้า
ว่า
โทษอะไร ห้าพัน จักนมจักเสียงก็ได้หนักนาน
เอาไปปั่นผู้สาวบ่น่ะฮะ เอาไปหลายแท้
มักกินกับตัวคนนะ
เออ
คนบริกิน
คนไม่ได้กินเหรอ
คนบริกิน
เอาไปปั่นหมู่กิน บ่
ไปโรงเรียน
อ๋อนั่นน้องสาวเพื่อน <laughs> เอ้ย คือแต้มนั่นนะ เรียกกับปั่นน้องอยู่นะ กินสาลายมันกับพี่อิ่มบ่โอ้ผู้ผู้สาวหรือผู้บ่าวนี่ฮะ ฮะ เพื่อนเป็นผู้สาวหรือเป็นผู้บ่าว ก็คือย่างคือแท้ฮะ เป็นคนสวยหรือเป็นคนหล่อ
เป็นคนงาม
คนงามเนี่ยนะวะอย่าไปว่าเขาแม่เอ้ยเพื่อนเป็นคนงามบ่
อานุ่มเหนียวทางแนวโกโก้
มอได
วันสอง
มาพิมพ์มาสัมภาษณ์เนี่ย โอ้ย
เอ้ย
<laughs> มสองชื่อหยังชื่อหยัง
สุภาพ
ฮะ ชื่อหยัง
สุภาพ
พาบ
โดย
พาบบ่ปะปากมองยากนะ
ครับ
ชื่อตั้งเองหรือว่าชื่อพ่อแม่ตั้งให้
ตั้งไห้พ่อแม่ตั้งไห้
ตั้งให้บ่ แม่นบ่ พาบภาพหรืออย่างไร หมู่เอิ้นหมู่เอิ้นว่าจังไดหมู่หมู่เอิ้นว่าหยัง
ห้องว่าเผา
หมู่เอิ้นว่าเผาอ๋อ บ่ เจ้าเอิ้นว่าเพิ่นว่าหยัง
เขา
เผาแต่ว่าเพิ่นชื่อพาบป่า เขาบ่เอิ้นพาบ มันเอิ้นยากบ่ ในโรงเรียนมีแบบนี้จักคนผู้งามๆแบบนี้
หลาย
เออหลายคนเลยบ่ โอ้ นึกว่ามีผู้เดียวงามผู้เดียวบ่แม่นงามหลายคนเลย ถ้าบ่ได้กินนมเหนียวนี่คือมาบ่ฮอดโรงเรียนเนาะ แต่ละมื้อก็ต้องมาก่อนมาเพิ่มน้ำตาลก่อน โอ้เพิ่นแบบเพิ่นแบบปั่นเลยนะเครื่องปั่น อ่านมเหนียวเพิ่น ตักใส่จอก
โอ้ยมันลงแล้ว
เอาไข่มุก ไข่มุกใส่
ได้มึงเอาไข่หมุกบ่
อันใดเนี่ย
เอานม
มึงเอารถยัง
แล้วก็ตั้งนมเหนียวใส่อ๋อแบบนี้เอง
โกโก้บ่ เอ้ยเออเขาเอาบ่ใส่ไข่มุกเอาของอีใจซะ
พ่อเลยอ่ะมือ
พอละไอ้พอละไป เอามีเอ้ยไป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 พอละเอานึ่งอะไรเอานึ่งอะไร
เอามาอีกแล้ว <laughs> เป็นซิปแล้วนะนี่นับอยู่นี่ <laughs> บอกว่าโรงเรียนอยู่
เพื่อสิฮอดโรงเรียนเบิดเท่าไหร่ไปนะ ยังน้อง
น้องหากะเฮียน้ำเดียวบ่
เลย
อ๋อน้องกับปอเกียมบ่หรือปอนไหน
อนุบาล
อนุบาลอนุบาลน้ำเดียว
นี่ไอ้ละอนุบาลสอง
น้องอนุบาลหนึ่ง
เอาเอาใช่เอาใช่ไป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 
ป้า เอาไปปั่นผู้บ่าวบ่นี่ฮะ ปั่นผู้บ่าวน้ำกินน้ำบ่
ถึงไปไปไปนะ
บ่ <laughs>
เพื่อถึงโรงเรียนเบิดหลาย
โอ้ย ใครอยู่ดอกลูกแม่ค้า
ข้ากับไหว
โอ้น
ไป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 
กำไรก็ไปเบิดแล้วนี่ <laughs> กำไรเบิดแล้วนะครับนี่ บรรยากาศนะครับอบอุ่นมากเลยนะครับ ผู้สาวหลาย อันนี้กับแม่นบ่ คนสวย ใช่ไหม
เอ้ยเออ
อันนั้นหม้อใดหม้อใดนะ
แน่เอ้ยเอาเซ่ไม่กันแน่
ฮะ
แล้ว
หม้อใด หม้อสองชื่อสาวหยัง ชื่อหยังเจ้าฮะฮะ
กูอายตายไม่เพิ่นเนาะ
ชื่อหยัง ชื่อเล่น เอ้าชื่อเล่นบ่มี เขาเดินมาจากไหน ฮะ เพชรตะวัน บ่ ชื่อเล่นก็เอิ้นเพชรตะวันนี่นะ
ไปนากูเกินนี่นะ
อ๋อ ป้า
ไป
<laughs> ไปไปไป
เดี๋ยวมากูอายเล่าหนี
อ๋อ บ๊ายบายให้แน่สั้นบ๊ายบายนะผู้สาว
เดี๋ยวมาบ๊ายบาย
สาวพราวชื่ออย่างก็พราว ไม่อย่าง โคไม่อย่างเป็นชื่ออย่างก็ พราวอืมสาวพราว <laughs> หยอกเล็กน้อยก่อนม่วน อันนี้สาวเพชรตะวัน บ่ บ่าว บ่าวหรือหยังบ่าวหรือสาว หืม โอ้แถวนี้มีหลายเด้แบบคนสวยวันนี้ ทุกคนนี่แหละเก็บภาพบรรยากาศม่วนๆมาฝากตอนเช้านะครับในคืนนี้ประมาณนี้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ